ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพบริษัทดังนะครับ เปิดทีวีดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทั้งโรงงานกันเลยทีเดียวครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เอาบรรยากาศนะครับ ที่โรงงานชื่อดังในจังหวัดลำพูนครับทุกคน เปิดรายการตีสิบเดย์นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจเนี่ยโอ้โหดูกันทั้งโรงอาหารกันเลยทีเดียวครับ จากครับทุกคนทางพี่เจ๋งหัวเชื้อ Official ครับ ได้มีการลงรูปนี้เอาไว้ครับทุกคนซึ่งเป็นรูปสุดประทับใจนะครับ ต้องบอกเลยนะครับทุกคนว่าทางด้านบริษัทดังกล่าวเนี่ยอยู่จังหวัดลำพูนนะครับ และที่สำคัญเลยคือโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งแม่บ้าน พี่ๆพนักงานในโรงงานครับทุกคนรวมถึงหัวหน้างานต่างๆ ครับทุกคนเป็นแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆเรียกได้ว่าเกือบทั้งบริษัทกันเลยทีเดียวนะครับและบริษัทนี้ครับทุกคนเขาก็จะมีเหล่าบรรดาพี่ๆดีเจนะครับคอยจัดรายการในบริษัทด้วยในช่วงกลางวันหรือในช่วงเช้าต่างๆครับทุกคนหรือก่อนจะกลับเนี่ยเขาก็จะมีดีเจครับทุกคนจัดเรียงรายการแล้วก็เปิดเพลงรวมถึงเปิดทีวีด้วยในช่วงพักเที่ยงนั่นเองครับทุกคนแน่นอนอยู่แล้วครับบริษัทนี้เขาเป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบเกือบทั้งบริษัทเขาก็จะเปิดคลิปน้องเป็นหลักๆครับทุกคนและนี่คือภาพบรรยากาศสุดประทับใจนะครับที่โรงงานนี้เนี่ยเขาได้มีการนะครับทุกคนเปิดทีวีดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน่ารักมากๆครับและทางด้านเจ๋งหัวเชื้อครับทุกคนเราจะได้เห็นบรรยากาศอยู่ตลอดนะครับเขาเนี่ยก็จะได้มีการไปสัมภาษณ์นะครับตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนะครับทุกคนว่าตลาดเนี้ยมีคนรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งไหมปรากฏว่าโอ้โหคนรู้จักน้องทั่วจังหวัดลำพูนจริงๆเลยอะสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนนอกเหนือจากลำพูนแล้วนะครับลำปางเชียงใหม่เชียงรายเป็น เอฟ ซี แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเยอะมากๆครับเรียกได้ว่าครองใจ คนจังหวัดภาคเหนือหรือว่าคนที่อยู่ภาคเหนือเนี่ย โอ้โหนะครับทุกคนเกือบทั้งเกือบทุกจังหวัดกันเลยทีเดียวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ใช่แค่พนักงานนะครับทุกคนระดับหัวหน้างานนะครับระดับคนขับรถให้กับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็คือแบบโอ้โหเป็นเป็น เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมดเลยอะนะครับทุกคนน่ารักมากๆครับก็ขอให้บริษัทนี้ปังๆนะครับทุกคนเราเห็นบรรยากาศพี่ๆแบบว่าทานอาหารไปด้วยนะครับแล้วก็ดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่า happy นะแล้วทุกคนนี่คือเขาได้มีการลงภาพเป็นเป็นกราฟิกเอาไว้ด้วยนะครับทุกคนและเชื่อว่าณปัจจุบันนี้นะครับในบริษัทนี้เนี่ยเขาก็ยังชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่นะเพราะว่าเราก็จะได้เห็นนะครับทางช่อง YouTube ของพี่เจ๋งหัวเชื้อเนี่ยก็จะได้มีการอัพคลิปวิดีโอถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้น้องเนาะอยู่อาจจะอยู่ไกลหน่อยอยู่ภาคเหนือนะครับ อ่าแค่ไปถ่ายคลิปถามคนที่เป็นแฟนคลับน้องเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนก็ก็แห่เข้าไปชมแล้วนะครับก็ขอให้พี่เจ๋งหัวเชื้อเนาะได้มีการอัปเดตคลิปบ่อยๆนะครับเราก็อยากจะเห็นบรรยากาศอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเห็นบอกว่า plan ว่าจะจ้างอุ๋งอิ๋งด้วยนะก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงและต้องบอกว่าคิวงานของน้องแน่นมากแล้วก็โอ้โหการที่จะขึ้นไปเหนือสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวเลยนะสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันและอุ้มอิ่มเนี่ย คาดว่า เถ้าแก่น้อยอ่ะทุกคนเนี่ยมีความหวังนะอาจจะมีการจัด on tour ภาคเหนือด้วยในอนาคตหรือเปล่าก็ต้องมารอติดตามกันเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนอกเหนือจากแฟนคลับฝั่งอีสานแล้วภาคเหนือภาคใต้เนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะครับภาคใต้สุราษฎร์นะครับเอ่อโอ้โหหลายช่องมากเนี่ยที่เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะมันจะเป็นแม่หญิงพารวยนะครับแม่หญิงพารวยเขาก็อยู่ภาคภาคใต้เชื่อว่าถ้าอุ๋งอิ๋งนะครับเดินทางไปภาคใต้เนี่ยแม่หญิงพารวยจะพาทีมงานไปสักประมาณ สิบพัน คนอ่ะ สิบพัน คนนะครับน้องก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นคนของประชาชนจริงๆแล้วน้องก็คือเป็นขวัญใจมหาชนจริงๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็ถือว่าน้องเป็นคนหนึ่งเลยที่มาสร้างปรากฏการณ์จริงๆให้วงการหมอลำเนี่ยไปได้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับและวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าทางบริษัทเนี่ยเขาก็เสมอต้นเสมอปลายนะรักลูกสาวยังไงทุกวันนี้ก็ยังรักน้องแบบนั้นครับทุกคนก็ยังมีการเปิดคลิปบนจอทีวีนะครับดูกันครับทุกคนนะแล้วก็มีการแบบว่าอัปเดตแบบเวลาทางด้านช่องช่อง YouTube เขาเนี่ยเขาไปตลาดเขาก็จะไปถามถึง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เรื่อยๆนะครับแฟนคลับน้องเนี่ยอยู่ทั่วจังหวัดลำพูนเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งไปปรากฏตัวที่ลำพูนนะเชื่อว่าน้องไปปรากฏตัวที่บริษัทนี้นะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย ไม่อยากจะคิดนะครับคิดว่าแบบกรีดการ์ดกันทั่วทั้งบริษัทแน่นอนนะครับคือบางคนน่ะยังไม่มีโอกาสได้เจอน้องตัวจริงนะครับบางคนดูน้องแค่ผ่านไลฟ์ บางคนดูอุ๋งอิ๋งแค่อ่าเขาเรียกว่าอะไรบนช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับก็อยากอยากมีโอกาสเหมือนกันเนาะเราคิดว่า อาจจะมีนะผู้จัดใหญ่ใจถึงที่แบบว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเนี่ย ไปภาคเหนืออะไรเงี้ยครับทุกคนแต่ว่ามี่มองว่าก็ต้องดูคิวอีกแหละอย่างที่บอกว่าปีนี้คือปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆยาวไปถึงปีหกเก้า นะครับยาวไปถึงปีนุ่นโอ้โห คือยาวเลยอะนะครับคิวงานนะเพราะฉะนั้นแล้วการจองคิวเนี่ยจะต้องต้องรีบเลยนะครับทุกคนรีบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าคือพอถ้าเรามัวแต่มารอดูกระแสนู่นนี่นั่นอาจจะทำให้เราแบบช้านะครับแต่อิมเชื่อว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขามีกระแสไปเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างอย่างกระแสของอุ๋งอิ๋งเนี่ย หนึ่งปีกว่าๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าหลายคนก็มองว่าเอ๊ะดังแป๊บเดียวหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้คือเห็นไหมครับเวลาน้องไปปรากฏตัวที่จังหวัดไหนเนี่ยครับทุกคนแฟนๆก็คือแบบนะให้การตอบรับอ่ะดีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็แน่นสนามทุกงาน นะครับแน่นสนามทุกงานจริงๆนะครับต้องบอกแบบนี้ นะครับทุกคนนะก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับ พี่ๆทีมงานบริษัทด้วยบริษัทเดี๋ยวคิดก่อน Pandora อะไรสักอย่าง อยู่จังหวัดลำพูนนะครับทุกคนเนาะก็เป็นแฟนคลับน้องมานานแล้วแล้วพอเห็นภาพนี้แล้วอิมก็อดไม่ได้แล้วก็แฟนคลับก็คืออดไม่ได้ที่แบบจะส่งมาให้อิมข่าวกระแสดูเนาะเพราะว่าเหมือนกับคนถามหาเหมือนกันว่าช่องพี่เจ๋งหัวเชื้อเนี่ยเขาก็ยังอัพคลิปอยู่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ใช่แล้วนะครับก็กำลัง ก็อัดคลิปอยู่ตลอดเลยนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เอาภาพน่ารักน่ารักนะครับของแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาฝากทุกคนกันแล้วกันเนาะเป็นภาพที่แบบว่าพี่ๆในโรงอาหารเนี่ยบางทีนั่งฟังเพลงอุ๋งอิ๋งบางทีนั่งดูทีวีดูลูกสาวตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนบางทีเปิดข่าวอิ่มดูด้วยนี่คือความน่ารักนะครับเสมอต้นเสมอปลายนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆดีเจเนาะพี่ๆดีเจตอนนี้น่าจะกำลังรอเพลงใหม่ของน้องอยู่แล้วก็เตรียมเปิดทั่วโรงงานและก็ฝากด้วยนะครับช่องพี่เจ๋งหัวเชื้อนะครับฝากให้แบบว่าอัพคลิปบ่อยๆนะครับทุกคนเนาะแล้วก็แฟนๆเราก็ช่วยไป support กันเดี๋ยวเพลงใหม่ของอิงมาเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาไปเปิดในในโรงอาหารนี้จากบริษัทดังอย่างแน่นอนนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อๆแม่ๆอีกเช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ลูกสาวอุ๋งอิงด้วยกันแล้วกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆโมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนดูสีฟ้าร้องข้างหลังฝากพ่อแม่ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับ